ตอนนี้นะครับผมอยู่หลังรถปิกอัพนะครับ กำลังเดินทางจาก อำเภอปางมะผ้าครับจะไปที่อำเภอปายนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ของจุดชมวิวกิ่วลมปายปางมะผ้านะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของพี่น้อง ที่มาเที่ยวที่อำเภอปายต้องมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นและทะเลหมอกยามเช้าและยามเย็นนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะเดินทางไปถึงจุดชมวิวกิ่วลม จุดชมวิวที่สวยจุดแห่งหนึ่ง ของเส้นทาง ที่ต้องเดินทางผ่านอำเภอปายไปอำเภอปางมะผ้าและไปอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ที่ทุกคนมาถึงที่นี่ต้องมาถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับไปดูบรรยากาศสวยงามกัน นี่คือทะเลหมอกนะครับ จากด้านบนว่า เป็นเส้นทางจากปางมะผ้า ปาย มาถึงวัดด้านมองนี้นะครับ มีบรรยากาศสวยงาม เส้นทางปางมะผ้าปางปายครับ จะพาขึ้นไปชมวิวนะครับ ที่อากาศเย็นสบายดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศเส้นทางจากปางมะผ้ามาปาย ผมจะถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่คือจุดที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทย นะครับ อยากให้พี่น้องที่มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอปาย ผ่านไปยังอำเภอปางมะผ้าก็จะผ่านเส้นทางนี้นะครับ เขาเรียกว่าเส้นทาง 1095 นะครับแม่มาลัยแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือ ภูเขาที่สวยลูกหนึ่งนะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศดีๆ ของบรรยากาศทิวทัศน์ภูเขานะครับ
这次我真的睡着了。
เขาบอกว่าทางนี้จะมีทาง เลี้ยวอยู่สองเลี้ยวคือเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา นะครับ คนขับรถต้องมีความมีฝีมือนะครับ ในการดูแลรถ และสมรรถนะในการขับรถนะครับ บนถนนเส้นนี้นะครับ
这次我真的睡着了。